ไม่รู้ในใจคิดอะไรอยู่กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ยืนยันเองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมต่อสัญญาหนึ่งแข้งดังแม้แฟนบอลจะร้องยี้ก็ตาม ไม่รู้ในใจคิดอะไรอยู่กันผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันว่า สโมสรกำลังเจรจากับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอองโตนีมาร์ซิยานกองหน้าจอมเจ็บชาวฝรั่งเศสแม้แฟนบอลจะร้องยี้ก็ตามที เป็นที่เข้าใจกันว่าอองโตนีมาร์ซิยานถูกอาการบาดเจ็บตามเล่นงานตลอดช่วงไม่กี่ปี หลังมานี้จนแทบไม่ได้ลงสนามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องอย่างที่ควรจะเป็นเลย และการที่ตัวเขาเหลือสัญญาถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้เชื่อว่ากันว่าอดีตเพลงแข้งโมนาโกจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปแบบฟรีๆทันที่ซีซั่นนี้รูดม่านปิดฉากลง ซึ่งจากการที่ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์กำลังพูดถึงการขยายสัญญากับดาวเตะวัย 28 กะรัต ที่ทำไปได้แค่ 2 ประตูจาก 19 นัดทำให้แฟนบอลต่างพากันตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทีมจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ทั้งที่ช่วงหลังนักเตะมีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายตลอดจนผลงานในสนามที่ไม่สามารถฝากความหวังเอาไว้ได้